คุณมีเรื่องเล่าไหม เรื่องเล่า ที่ คุณได้ยินมา ไม่ว่าจะพูดฟังดู จากที่ไหน ก็ยังคงรู้สึก แบบนั้น เหมือนเดิมในทุกๆครั้งที่ได้ยิน หลายร้อยปีที่ผ่านมา อาจจะเกิดเรื่องราวมามากมาย และเรื่องราวบางเรื่องราวก็กลายมาเป็นตำนาน ซึ่งตำนานที่ถูกเล่าขาน มานานนับชั่วอายุคน ก็คงจะเป็นเรื่องที่เราทุกคนนั้นรู้จักกันดีนะคะ นั่นคือ แม่นาคพระโขนง
ทำไมเราขนลุกยังไงก็ไม่รู้
ในสมัยก่อนมันจะมีหนังกลางแปลงแล้วก็มีในวัด ซึ่งเรื่องนี้ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างหล่อรวมกันเป็นความกลัวของเด็กในวัยนั้น และตำนานนี้ มีอยู่จริง วันนี้เราจะได้ไปชมสถานที่จริง เรียกได้ว่าเป็นบุญ ครั้งหนึ่งที่ได้ไปณที่ที่แห่งนั้นที่ท่านเคยอยู่ตรงนั้น
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงวัด มหาบุศย์กันแล้วนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี เดี๋ยวจะลองเดินสำรวจดูรอบๆก่อนนะคะ ว่า เราจะเดินไปตรงไหนอะไรยังไง วันนี้ตั้งใจจะมาไหว้ย่านาคกันนะคะ แต่ว่า นั่นแหละ ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี เราลองเดินดูรอบๆกันก่อนนะ ดูเหมือนตอนนี้เราจะเจอทางไป ศาลย่านาคกันแล้วนะ แต่ว่า <sighs> ร้อนตู้น้ำแถวนี้น่าจะ น่าจะช่วยบรรเทาความกระหายได้ เพราะว่าตอนนี้ก็คือเหงื่อแตก อืม เอาจริงวัดมหาบุศย์ก็ไม่ได้มีแค่ ย่านาคนะคะ แล้วก็ยังมีที่ที่ให้เรามาทำบุญกัน เพื่อ สักการะนะคะ หลายองค์เลยทีเดียว อืม ยังไม่เคยมาเลยอ่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะ โอเค เมื่อตะกี้มาวินแต่ว่าไม่มี ไม่มีแบงค์ย่อยก็เลย ซื้อน้ำอาศัยว่า มีเหรียญให้วินได้พาเรากลับไปนะคะ โอเค เดี๋ยวขอเก็บของก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราเดินไปเนาะ ก็พักกินน้ำก่อน ตามที่ได้เคยอ่านมาก็ค่ะ ก็ได้ยินว่าอยู่ด้านหลังนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะอยู่ด้านหลังมากขนาดนี้คือหลังท้ายวัดเลย ก็ไม่รู้ว่ามาถูกไหมนะ มันเป็นเหมือนหลังบ้านหลังวัด แล้วก็นี่ มีเจ้านี่ ก็โอเค มีน้องด้วย เรามาถูกไหมอะ เรามาถูกหรือเปล่าอืม อ๋อ ถูกแล้วแหละ ถูกแล้ว มาถึงศาลก็จริงนะ แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่ไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็ได้เพียงแค่ไหว้สักการะนะคะ ก็จะมีบางจุดที่สามารถถ่ายได้ เดี๋ยวก็จะพาทุกคนมาดูตรงที่ถ่ายได้นะ แต่ว่า <laughs> ทำไม ทำไมเราขนลุกยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกขนลุก แต่เดี๋ยวเรามาดูรอบๆ อืม นี่เป็นไม้ตะเคียน
ดูเหมือนคุ้งน้ำนี้จะเป็นคุ้งน้ำที่ ย่านาคเคยอาศัยอยู่มั้งเดานะ แต่ว่าที่นี่ก็ดูคลาสสิกใช้ได้เลย คือเก่าแก่มาก แล้วก็เป็นย่านลุ่มแม่น้ำนะคะ มีบ้านบ้านหลังโน้นที่ ดูท่าทางจะเป็นบ้านร้างแล้วก็เก่าแก่มากๆเลย เหมือนจะไม่มีใครอยู่อะ แล้วนกที่นี่เยอะมาก แล้วก็เสียงนกคือ อืม และแล้วเราก็มานั่งกินไอติมกันต่อ เหมือนเดิม อืม มันไม่ใช่ไอติมกะทินะ แต่ว่าก็อร่อย เพราะว่า ชอบกินไอติม ไอติมที่ ใส่ ขนมปัง เพิ่งไปเห็น ปลากินขนมปังมาเมื่อกี้ ก็เลยกินขนมปัง